406 406นี่ไงเราต้องมีคนเสียสละ
นั่นหนึ่งไว้หนึ่ง434แล้วนี่
เฮ้ยแต่เรามีเงินฟรียัง20
ครบแล้วเหรอ
บาทเลยนะไม่เอาเหรอ
นั่นหนึ่งพี่ลองทิ้งก่อนพี่ลองทิ้งก่อนพี่ลองทิ้งก่อนเราจะนับใหม่อีกรอบ
นั่นไง ตายไม่ดูเลย
เสียสละเสียสละ
โอ้ย
ปล่อยตัว
เพื่อชีวิต
หยิบอาวุธมาสู้ทุกคนหยิบอาวุธมาสู้
ต้องมีคนเสียสละ
หยิบอาวุธมาสู้ ทุกคน
เสียสละเพื่อผู้คน
Huh?
ขอทานโทษ
โอ้ยแล้วมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว ชิบ อย่านะ